ปี68ปีชงกับทิศอสูรคืออะไรทิศอสูรคือหลังบ้านทิศตะวันออก4 กุมภาพันธ์68ถึง3 กุมภาพันธ์69ปีชงขานมะเส็งวอกกุลไม่มีชงมากไม่มีชงน้อยนะของผมชงคือชงมีบางคนไปอาจรู้ว่าเขาเรียกว่าฮะบ้างมาเฮงบ้างโน่นนี่นั่นชงคือชงไม่ต้องไปสนใจมาจะมีเฮงมีอะไรพวกนี้นะมันจะเฉียวมันจะเล็กมันจะน้อยชงคือชงงั้น4 ปีส่วนตัวผมคือไม่ประมาทก็คือไม่ทำผิดกฎจบ อาจารย์ถ้าแฟนปีชงปีนี้แต่ตัวเองไม่ชงทำประตูบ้านใหม่ได้ไหมคะตัวเองปีหน้าชงงั้นหนึ่งในกรณีปีชงคือ1ถ้าเลี่ยงไม่ได้พกเหรียญเจ้าชัยและไม่อยู่หน้างาน2คือต้องมีฤกษ์นั่นหมายความว่าบ้านต้องไม่ติดทิศอสูรก็คือถ้าแฟนติดปีชงพกเหรียญเจ้าชัยไว้ก่อน2คือตัวเองไม่ติดปีชงจะทำประตูใหม่ได้ไหมทำได้แต่ต้องมีฤกษ์และบ้านต้องไม่ติดทิศอสูร หัวข้อสุดท้ายคือแล้วถ้าพลาดทำยังไงในส่วนของการคาบเกี่ยวยุคนะ เอ้ยดันไปติดทิศอสูรบ้านไปจองมาแล้ว เอ้ยบ้านทำสัญญาไปทำกับผู้รับเหมาแล้วต้องลุยการสร้างแล้วหรือไปจองบ้านเรียบร้อยแล้วถ้าไม่เอาก็โดนยึดเงินมัดจำไปเยอะแยะเลยจะทำยังไงในกรณีที่ติดทิศอสูรติดปีชงด้วยแล้วไปคาบเกี่ยวยุคด้วยทำยังไงวิธีเดียวที่ดีที่สุดคือการจัดฮวงจุ้ยขั้นสูงอะเพราะอะไรฮะตัวนี้คือมันเหมือนกับคุณป่วยจนต้องสแกนแล้วอะต้องเข้า MRI เพื่อดูเลยภายในด้านในมีจุดไหนบ้างที่เสียแล้วต้องรีบปรับแก้เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ปีชงกับทิศอสูรมันคือยุคคือใหญ่ที่สุดละจุดนี้คือต้องจัดขั้นสูงขั้นสูงคือเหมือนการสแกนการเอ็กซเรย์ตัวบ้านเลยคุณต้องไปจนถึง DNA ของบ้านเลยในการปรับแก้ไขมันจะจัดคร่าวๆจัดมั่วๆไม่ได้นะตัวนี้อันตรายดีที่สุดคืออย่าพลาดแต่ถ้าพลาดช้อยที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการจัดฮวงจุ้ยขั้นสูงรีบปรับเสริมแก้ไขยิ่งเร็วยิ่งดีอย่าให้ผลเสียมันเกิดขึ้นแล้วค่อยมาปรับแก้ฮวงจุ้ยบางครั้งบางคราวบางเคสก็ไม่ทัน บางเคสผมไปตามแก้เกี่ยวพวกแค่เรื่องปีชงที่ศูนย์ก็ไม่ทันละก็ต้องมาเริ่มนับศูนย์นับหนึ่งกันใหม่ก็มี ต่อมาคือเรื่องของการปรับเสริมดวงชะตาในกรณีที่พลาดแล้วนะ1คือจัดฮวงจุ้ยขั้นสูง2คือการปรับเสริมดวงชะตาทำยังไงก็ได้ให้มันดีที่สุดอะทั้งตัวบ้านฮวงจุ้ยก็ต้องปรับแก้ให้ดีต่อมาตัวดวงก็ต้องปรับแก้ให้ดีงั้นทำยังไงได้บ้าง1ถ้าง่ายสุดพกเหรียญเจ้าไฉ2ทำบุญต้องเอาทุกทางละ3คือการปรับเสริมดวงด้วยธาตุส่งเสริมหลายคนเข้าใจผิดนะเวลาตรวจดวงจีนชอบถามดิถีการรู้ดิถีว่าตัวเองเป็นธาตุอะไรไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นไม่ได้ช่วยให้เรารวยเพราะธาตุนั้นก็อาจจะไม่ใช่ธาตุส่งเสริมกับเจ้าดวง งั้นใครงงดิถีคืออะไร ไม่ต้องสนใจข้ามไปเลยแต่ถ้าใครรู้ว่าดิถีหรือดวงการตรวจดวงจิตตัวเองเนี่ยดวงเป็นธาตุอะไรถ้าคุณรู้ความหมายนี้บอกเลยว่าอย่าไปสนใจเอามีเคสหนึ่งตรวจฮวงจุ้ยกับผมผมก็บอกแค่ธาตุส่งเสริมแต่อยากรู้ไปหาไปเปิดตำราโน่นนี่นั่นแล้วมันรีเช็คถามผมว่าตัวเองเป็นธาตุนี้ถูกต้องไหมผมบอกมันไม่มีประโยชน์มันไม่ได้ทำให้คุณรวยการรู้ดิถีไม่ได้ทำให้คุณรวยแต่การรู้ธาตุส่งเสริมว่าสีอะไรธาตุอะไรส่งเสริมโชคลาภ สีอะไรธาตุอะไรส่งเสริมสุขภาพไอ้นี่ทำให้คุณรวยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นคนธาตุดินสีส่งเสริมอาจจะไม่มีธาตุดินเลยก็ได้การรู้ว่าตัวเองเป็นธาตุอะไรหรือดิถีคือธาตุอะไรไม่มีประโยชน์นะรู้แค่สีส่งเสริมพอเพราะฉะนั้นตัวนี้ปรับการนำสีเครื่องประดับมาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นการปรับเสริมดวงให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นพกเหรียญเจ้าใช้สีส่งเสริมแล้วก็ทำบุญ ต่อมาเมื่อคุณพลาดเมื่อกี้จัดฮวงจุ้ยแล้วที่ต้องแก้รีบแก้ด่วนคือการจัดฮวงจุ้ยขั้นสูง2คือการปรับเสริมดวงชะตา3คืออย่าทำพลาดซ้ำในส่วนบางเคสบอกเฮ้ยซื้อบ้านใหม่ปุ๊บสุดท้ายสเปคต่อมาคือซื้อรถใหม่อีกงั้นอย่าทำพลาดซ้ำในช่วงปีชงและที่ศูนย์งั้นถ้าพลาดแล้วจบโครงการแค่นั้นปี67ระลึกไว้เลยอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไร68พ้นปีชงหรืออะไรค่อยว่ากัน ข้อที่4คือถ้าในส่วนของการพลาดละแต่บ้านโชคดีหน่อยไม่ติดทิศศูนย์คือปีหน้าทิศศูนย์คือหลังบ้านทิศใต้ ปีนี้หลังบ้านทิศตะวันตก2คือไม่ติดปีชงจำไว้เลยข้อที่4คือทุกอย่างต้องมีฤกษ์ถ้าง่ายสุดลงคอร์สต่อเติมตกแต่ง 1,900 บาทในนั้นสอนวิธีใช้ฤกษ์และมีฤกษ์อัปเดตให้คุณทุกปีโคตรคุ้มใช้ได้ตลอดเลยแต่ถ้าใครจัดฮวงจุ้ยกับผมก็จะมีฤกษ์ให้ตลอดอยู่แล้วต่อมาคือสุดท้ายวางแผนชีวิตให้ดีก็คือมันก็อยู่ในหมวดคืออย่าพลาดซ้ำนั่นแหละแต่ให้เริ่มรู้แล้วจังหวะชีวิตปีชงที่ศูนย์มันเริ่มมีความสำคัญนะเมื่อไหร่ที่ติดปีชงเมื่อไหร่ที่บ้านติดที่ศูนย์ควรอยู่นิ่งๆแล้วนะปีไหนปลอดไม่ติดปีชงไม่ติดที่ศูนย์ลุยอย่าใจร้อนเฮ้ยปีนี้ก็ติดปีชงปีหน้าเอาบ้านติดที่ศูนย์อีกแล้วแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยถูกคุณเข้าใจถูกแต่อย่าประชดชีวิตเฮ้ยฮวงจุ้ยมันไม่ดีนะปีนี้ก็ไม่ได้ปีหน้าก็ไม่ได้เรื่องมากแล้วลุยไอ้กลุ่มพวกเนี้ยผมไปตามแก้เพียบเลย ดังนั้นอย่าไปยุ่งกับปีชงกับทิศศูนย์มันแค่ช่วงจังหวะที่บังเอิญว่าเฮ้ยเรารู้ข้อมูลตรงนี้ แล้วปัจจุบันเราดันติด มีเคสหนึ่งเป็นอุทาหรณ์แล้วกันไปจัดฮวงจุ้ย แล้วบ้านติดทิศศูนย์ตั้งแต่ต้นปีเดือนกุมภามีนาแบบเนี้ยผมก็บอกว่าอย่าทำจำได้เลยมาบอกผมว่าบ้านซื้อมาแล้วก็ต้องอยู่ไม่อยู่แล้วจะซื้อทำไมผ่านไปได้2 เดือนเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตเลยเพราะบ้านติดทิศศูนย์นี่แหละที่เหลือพอเป็นแบบนี้มันแก้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอาดวงไปเสี่ยง ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในส่วนนี้พลาดมี 5 ข้อที่คุณต้องรีบทำถ้าคุณพลาดในเรื่องของปีชงที่ศูนย์ในช่วงคาบเกี่ยวยุคคือปี 66 และปี 67 สิ่งที่คุณต้องรีบทำ1คือจัดฮวงจุ้ยขั้นสูง 2 ปรับดวงชะตา 3 คืออย่าพลาดซ้ำ 4 ทุกอย่างให้มีฤกษ์และ 5 คือคุณต้องเริ่มวางแผนชีวิตแล้ว นะว่าปีหน้าปีถัดไปติดปีชงติดทิศอสูรแล้วจะทำยังไงเราต้องนิ่งเราต้องลุยปีไหน จะเปิดกิจการใหม่คุณเคยเห็นไหมชีวิตกิจการรุ่งๆแล้วอยู่ๆขยายแล้วชีวิตร่วงเลย มีเยอะแยะผมไปตรวจไปแก้ก็มีเพราะติดปีชงกับทิศอสูรเนี่ยแหละเยอะนะที่เจอกลุ่มพวกนี้งั้นตัวนี้วางแผนได้ดีงั้นการเปลี่ยนยุคจริงๆถ้าฮวงจุ้ยดวงชะตาดีพอการเปลี่ยนยุคจาก8เป็น9ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยมันคือเรื่องปกติของการเปลี่ยนหมุนเวียนอะนะพอเรารับมือเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าวันนี้ทุกอย่างมันยังไม่ดีพอไอ้นี่แหละน่ากลัว เพราะอย่าลืมยุค9คือธาตุไฟ มาเร็วไปเร็วจำคำนี้ไว้นะเพราะฉะนั้นรีบปรับให้ดีแล้วก็ในส่วนการเปลี่ยนยุคคุณก็จะได้รับสิ่งเฮงๆเนี่ยเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับหลายคนงงเอ้ยยุค8ยุค9เพราะฉะนั้นปัจจุบันในส่วนของผมยังเป็นยุค8ที่เหลือใครจัดฮวงจุ้ยแล้วโน่นนี่นี่นั่นก็เดี๋ยวค่อยไปไล่ย้อนดูคลิปย้อนหลังแล้วกัน ผมถือว่ามีประโยชน์มาก